ชึบ ชึบมาชึบมาชึบ ชึบอ้าว เอาชึบมา
Triple kill.
โอ้
ดีมากที่ชึบ ดีมาก โอ้โห
ซื้อสไนหน่อยครับ
เออจริงว่ะ
ฮัลโหลครับเบอร์สี่ขอสไนหน่อยครับ
เออสี่
เบอร์สี่
อ้าว มีเบอร์ด้วยเบอร์10เบอร์10เบอร์10
เบอร์สี่ หาสไนมาเด้เดี๋ยวกูจะเล่นโปร
เดี๋ยวเอามาให้ดู
เล่นโปรนะ
เฮ้ยทุกคน
First blood.
ชื่อ
สองตัวสองตัว เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้ยเหี้ย
กำลังเล่น Free Fire
กูบอกแล้วเบอร์สี่มึงให้กูอะทำไมอะ
Double.
เออว่ะ จริงด้วยว่ะ มึงเล่น Free Fire ปะเนี่ย
ฮัลโหลครับเบอร์สองเสียทนายให้หน่อยครับ
สวัสดี
ยิงเลยเบอร์สองเบอร์สองเจ้าขวาคุณดูโอ้โห
สวัสดี
สัญญาณดูคุณดูเสียงอะไรครับ
พยากรณ์
Double kill.
เบอร์สองคนหนึ่งนะเบอร์สองเล่นจะได้ เพื่อน
Triple kill.
ตายเหรอ ตายเหรอ
แอกว่าแอก
เออจริงด้วยว่ะก็ตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
ฮัลโหลครับซื้อให้สนายหน่อยครับขอสนายหน่อยครับ ฮัลโหลครับเบอร์สี่ซื้อสนายหน่อย
เออเบอร์สี่จริงด้วยว่ะ
ใครมีสนายซื้อให้หน่อยดีครับ
มาหาเนี่ย หาเนี่ย เป็นไหน เป็นไหนของ เอออย่าไป ตาย โอ้โหจะตายเว้ยเพื่อน โอ้โหจะตาย เฮ้ยจะไปชุบจะไปชุบ ตายเหมือนกัน อ่าไม่มีใครมาชุบ
First blood.
เอาว่ามีตัวอะไรยังไงวะ
อ้าวตายเหมือนกัน ตายเหมือนกัน ตายเหมือนกันวะเพื่อน
Triple kill.
อ้าวตาย
ฮัลโหลมันอยู่ข้างล่างไอ้เบอร์เจ
เออตายเหมือนกันวะอยู่ข้างๆแก โอ้สู้ไม่ได้โห มันเป็นไม่ได้วะ
ข้างล่างมันเดียวกันล่ะ
ทำอะไรของมัน
ระวังล่างนะ ดาวดาวดาวอ้าวทำไมไม่ตายวะ เฮียอย่างนี้ไม่ตายแน่
เออขอบคุณนะเพื่อน ขอบคุณนะที่ช่วย
มึงดาวแน่เบอร์สี่
เอออย่าไปชุบ
ยิงเลยเบอร์สี่ยิงเลย
เอา โอ้โหปกติโอ้โห โอ้โห โอ้
Double kill.
ดา วไปยิงแล้วดาวคุณดูเช็คดาวโคตรไกล
อ้าว
ไอ้นี่มันแอคว่ะ
ทำไมวะ เออจริงด้วยว่ะ โอ้ว่ะ
ฮัลโหลค่ะเบอร์หนึ่งซื้อสนามหน่อยค่ะเบอร์หนึ่ง
มา เพื่อนต่อย
ซื้อสนามหน่อยดิ
ดี มาตามมา อยู่ข้างหลังใครเนี่ย อยู่ทำไม ไม่ใช่คน เอาปืนกันเอาปืนกันเลย เผื่อมีคน อ้าวเฮ้ยเอาด้วย
อ้าวแล้วทำไมไม่ตายวะ
เออไม่ตายว่ะ อ้าวมีคนมีคนอยู่ข้างในมีคนอยู่ข้างใน
First blood.
โอ้ยแกมังกรน่ะโคตรอาทำไมไม่เป็นใจวะ
อ้าวไปช่วยหน่อย ไปช่วยหน่อย อ้าวตาย มาชุบ
ชุบเพื่อนอยู่เอาได้ได้ได้ดาวแน่มึง มันเจอเบอร์ มันใจมันช่วยมาเลยโอ้โห
อ้าว ว้า
จะเก็บลูกซองเลยเบอร์สี่เบอร์สองเบอร์สอง
ว ว้าว
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนได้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  เฮ้ย รอรอรอ
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
อ้าวโหตึงมาแน่ตึงเอา
Triple kill.
โหเก็บสามเลย
อ้าวเออชนะจริงว่ะ
ฮัลโหลครับซื้อชนะให้หน่อยครับ
ขอบคุณ ยิ้มให้ฉันยิ้มแต่คนที่เจ็บเลย ยิ้ม
กูไม่ได้เล่นสไนกูไม่ตึงนะเว้ยซื้อสไนกูหน่อยเบอร์สอง
อะไรอีก เอ้ยเอาปืนเหมือนกันเลย โอ้โห ตามมา อยู่ข้างบนเนี่ย วางผู้สายมีคน
อ่ะแดงว่ะแดง
เออจริงว่ะ
First blood.
คมจังวะ เอาเรื่อง
ขอสอง
โอ้โคตรคมมากเลยสไนโคตรตึงจัดอ่ะยิงแม่นเดียว
แป๊บเดียวก็ตายอ่ะ
ฮัลโหลพันยาอยู่เราค่ะเบอร์สี่พันยา พันยาอยู่เลย
เออยังไม่ ตาย
เบอร์สี่เบอร์สี่ครับเออโอ้โห เบอร์หนึ่งเออดีดีดีตึง
Double kill.
เออไม่ได้สไน แม่นเดียวอ่ะมันยากจุด้วยโอ้โห
ตรงน้ำอ่ะ
กูไม่อยาก จะ เชื่อเลย
โอ้โห